นิ้วมือนะ
อ่าท่านผู้ชมที่ดูอยู่ขณะนี้นะครับ นี่เป็นแปลงแปลงยางอ่อนนะครับ แปลงยางที่เพิ่งเบิกใหม่นะครับอ่าเราแนะนำวิธีการใช้ซูเปอร์พาราไวท์สำหรับยางที่เพิ่งเบิกใหม่นะครับ เห็นไหมครับว่าเขาเขาเปิดกรีดอยู่ข้างล่างนะครับ ก็เปิดกรีดอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ เปิดตรงนี้ท่ออยู่นี่อ่าจอกยางอยู่นี่นะครับ เราก็ทาห่างจากรอยกรีดประมาณสามนิ้วมือครับทาข้างบนเนี่ยฮะเราทาบริเวณนั้นนะครับนี่ครับ
ต่อไปถ้า
สำสำหรับยางที่ที่เป็นยางอ่อนเปิดใหม่นะครับ คือทาบริเวณนั้นแล้วเรากรีดอยู่ข้างล่างนะครับทำแบบนี้นะครับ จะดีมากเลยนะครับ แล้วมาดูต้นอื่นๆนะครับที่ ที่มันเป็นยางอ่อนแปลงนี้เป็นยางอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ บางต้นก็เปิดไปแล้วประมาณสองเดือน บางต้นก็เพิ่งเริ่มเปิดกลีดอย่างเงี้ยฮะนะครับ เนี่ยฮะอ่าสำหรับหน้ายางที่เปิดกลีดไปประมาณสักสองสามนิ้วมือเนี่ยครับเราทาบริเวณนี้นะครับเนี่ยทางเนี่ยฮะ นั่นแหละครับอ่าทาไปแล้วทากลับข้างบนนั้นนะครับ ทาตรงนั้นนะครับ อย่าทาในร่องกลีดนี้นะฮะร่องกลีดนี้ห้ามเด็ดขาด คุณทาบริเวณนี้นะครับ อ่าต้นข้างหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่สำหรับยางเปิดกลีดใหม่ๆนะครับอันนี้เปิดกลีดประมาณหนึ่งนิ้วมืออย่างเงี้ยเราทาบริเวณนี้ฮะอ่านะครับนั่นนะครับทาไปแล้วทากลับนะครับทาบริเวณนั้นนะครับ โอเคนะครับ ใครที่คิดว่าพาราไวท์ใช้กับยางอ่อนได้ไหมนี่คือคำตอบนะครับ แปลงนี้เป็นยางอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ทาแล้วนะครับอ่าเนี่ยฮะ ดูไว้นะครับ อ่านี่เป็นเป็นแปลงยางที่อยู่ที่อ่าอำเภอตะโหมดนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงยางอ่อนนะครับ ทาบริเวณนี้นะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ